โอเค ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนวันนี้กลับมาต่อกับเรียกอีกครั้งนะผมนะ ก็เราก็ทำแยก part เรื่อยๆเนาะจริงอย่างอย่างที่ว่าคือจริง ที่ถ่ายเมื่อกี้ทั้งหมดว่าวันเดียวกันก็ถ่ายพร้อมกันนี่แหละแต่พี่ก็มานั่งตัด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 เอาละกันนะโอเคที่ว่าตอนนี้พี่ไปเจอ trailer เกมแปลกๆมาชื่อเกมว่า Happy Manager ใช่ไหมรู้สึกคุ้นๆ Happy Manager อ่ะฮะ Happy Manager ซึ่งเป็นเกมอะไรเรามาดูกันดีกว่า เห็นว่าเป็นเกม วี อาร์ ด้วย ใช้แว่น วี อาร์ เล่นได้ด้วย
幸せそうな管理人さん。
<laughs> ว่าแม่งเกมโปรชัดๆตอนนี้บอกตรง
男の人とお話しするのに
แปลไม่ออกหรอกบอกตรงที่แปลไม่ออกหรอก
慣れていなくて。
หน้าตาแปลกแปลกๆมันไม่ถามจริง คือรู้ว่ามันคือมันสวยแหละแต่บางทีมันคือมันทำสมจริงไปนะพี่ว่าอะไรเงี้ยเออ
外国人と勘違いされることが多いけど、私はハーフなんだ。
เห็นเขาบอกว่าเกมที่จะเกี่ยวกับเราเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เจ้าของหอพักใช่ไหมอะไรเงี้ยเออ แล้วสาวๆที่จะมาอยู่ในหอพักของเรา เราก็ต้องคอยดูแลพวกเธอใช่ไหมอะไรเงี้ยด้วยการใส่แว่นวีอาร์
この幸せそうなことを熟知しているのだ。
เข้าไปคุยกับพวกเธอใช่ไหมอะไรเงี้ย
寝不足だし、もうちょっと寝ようよ。なんちゃって、ちょっとだけときめいちゃったんじゃ
What the fuck
恋しのブローチして
จะจิ้มตาก็เลยให้ตายเถอะใส่แว่นแว่น วี อาร์ เล่นนะกินนี่แว่น วี อาร์ เล่นได้อย่าลืม
してみる、してみてみる。現実は
อ่า มีไปแอบดูตอนนอนด้วย อาบน้ำด้วย โอ้โห
プールをご覧になられてはいかがでしょう。
First person เลยทีเดียว
ちゃんと周りを見なさいよ。ちょっと君、外に出てて。
มีแก้ผ้าด้วย โอ้โห
下で私はあなたを待ってる。
Happy Manager จริงด้วยใช่ พี่พูดชื่อถูกละ วีอาร์ด้วย
あんたはこれから管理人のお仕事頑張ってちょうだい。
คือปัญหาไม่ใช่หรอก คือปัญหาทำเกมนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ปัญหาคือโมเดลตัวละครอ่ะ มันดูสมจริง แบบไม่สมจริง มันเลยน่าเกลียดเข้าใจป่ะพี่ว่า มันดูสมจริงแบบ มันดูสมจริงแบบไม่สมจริงกูพูดอะไรกูเนี่ยงงกับตัวเอง <laughs> งงกับตัวเองว่ะ เข้าใจความหมายพี่ไหมคือมันสมจริงแบบไม่สมจริงอ่ะ มันเลยไม่สวยเข้าใจถ้ามันแบบว่าถ้ามันแบบว่าไม่สมจริงไปเลย อย่างอย่างอย่างซัม Summer Lesson ใช่ไหม Summer Lesson เรารู้สึกเลยว่าคุณเธอสวยเกินความเป็นจริงไป ดูไม่ใช่คนจริง ๆ เลย แต่มันสวยอ่ะเข้าใจป่ะหรือเราสมสวยสมจริงก็คืออย่างเงี้ยอย่างนิโอใช่ไหมที่สวยสมจริงไปเลยคือสมจริงสุดๆไปเลยจนแบบรู้เหมือนเป็นคนจริงๆอ่ะแต่ปัญหาคืออีพวกนี้คือแบบว่า
このし
คือมึงไม่ใช่อ่ะ มันดูยังไงก็มันสวยไม่สมจริง แต่มันสมจริง My bro <laughs> โอเค เรามีเกมหนึ่งนะผมนะซึ่งเป็นเกมที่ทำโดยทีมงานที่ทำโอเนจังบาร่าชื่อเกมว่า High School Zombie Girl Zombie Hunter สองอันไปเลยเพราะว่ามันเป็นเกมหื่นไง เน้นเกมหื่นเขาว่าอันนี้เน้นเกมหื่น School Girl Zombie Hunter
You bring the terror and your power strong. You keep believing we won't last too long.
Do or Die
You spread the
ทำไมต้องเป็นซอมบี้อ่ะพี่ไม่เข้าใจญี่ปุ่นเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยถามจริงเหรอ
You even made
อ่า Despair อีกแล้วเหรอ โฮปอีกแล้วเหรอจะมาดันการลอนตายกันเรารำคาญเลยกันให้ตายเถอะ Exterminate อืมกำจัดให้หมด มัน มัน <laughs> พูดไม่ออกจริงเนี่ย พูดไม่ออกจริงเนี่ยผมไว้ก่อน What the fuck มีถอดเสื้อด้วยนะ คือสงสัยอย่างเดียวทำไมญี่ปุ่นต้องเอาทุกอย่างไปโยงกับซอมบี้พี่ไม่เข้าใจมันเป็นมันเป็นอะไรกับซอมบี้พี่ไม่เข้าใจมันอะไรนักหนาทำไมต้องเอา สาวๆ shooting เอาผู้หญิง school girl บวก shooting แล้วบวกซอมบี้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นแล้วมันทำให้มันดีขึ้นยังไงแล้ว ปัญหาอีกข้อหนึ่งคืออีอีสี่ห้าตัวนี้แม่งหน้าแม่งเบ้าเดียวกันหมดเลยนะ หน้าตาแต่ละคนแต่ละคนแม่งเบ้าเดียวกันหมดเลยอะ แทบไม่ต่างกันมึงเปลี่ยนทรงผมนี่หว่า เดี๋ยวนะดูอีนี่นะดูหน้าไว้นะดูจมูกจะจมูกยังจมูกยังปั้นผิดเลยเห็นไหมจมูกยังแบบจมูกบี้บี้อ่ะบี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วดูนี่อีนี่ก็จมูกบี้เหมือนกัน แล้วเปลี่ยนทรงผมเฉยๆอ่ะ คือคือ โอเนจังบาร่ายังปั้นได้สวยกว่าเลยโอเนจังบาร่ายังดูแบบมีความแบบ character ของตัวละครมากกว่าอันนี้แม่งซ้ำไปซ้ำมาอยู่นั่นแหละ โอ๊ยปวดหมอง ทำไมญี่ปุ่นมันเป็นอย่างงี้วะถามจริง เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยถามจริงเหอะ โอเคเราจะมีอีกเกมหนึ่งไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วก็ไปให้หมดแล้วกัน Summer Lesson แล้วกันเราเราดู Summer Lesson แก้แก้ แก้อารมณ์ไปแล้วกันเราให้แบบรู้สึกว่าอ๋อผ่อนคลายแล้วกันนะผมนะโอเค Summer Lesson นะจัดมามีอะไรบ้างหนู Unreal Engine อย่างที่เคยเล่าให้ฟังไว้คือเกมเนี้ยไอไอ Summer Lesson เนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่า อะไรนะ เป็นเกม Tekken เวอร์ชันแบบมานั่งคุยกับตัวละคร Tekken นั่งคุยกับเฮฮาจินั่งคุยกับจินคาสมะอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเฮ้ยใครจะไปสนใจว่าอะไรจริงไหมเออ
大丈夫？
อ๋อจริงเราดูไปแล้วใช่ไหมเราดูไปแล้วตอนนั้นน่ะ
昨日と同じ晴れた空、
อย่างเงี้ยใช่ไหมมันมันมันสวยแบบว่า
見慣れた街と
มันพอดีอ่ะมันมันอาจจะดูไม่สมจริงแต่มันสวยแบบว่าเรารู้สึกว่ามันมันดีกับเราเข้าใจไหมเข้าใจป่ะ
開いたらそこに
ใช่ไหม
君がいた。
แต่อีสองเกมที่แล้วเนี่ยว่ามันแบบหน้าตามันประหลาดมากเลยเข้าใจไหมหน้าตามันประหลาดแปลกๆมันสวยแบบไม่สมจริงอ่ะสวยมันสมจริงแบบไม่สมจริงอ่ะแต่นี่คือสวยแบบแบบไม่สมจริงแหละแต่ว่า
先生の聞いた教科の通りに勉強すればいいんだよね。家族じゃない人が私の部屋にいる。
มันก็สวยอ่ะจริงป่ะเออใช่ไหมเออก็เหมือนกับที่คนเราชอบตัวการ์ตูนชอบมิคุ
変な感じだね。じゃあ今日は終わり。
มันก็ไม่ได้เป็นคนจริงๆซะหน่อยจริงไหมอะไรเงี้ยเออ
明日もよろしくね、先生。お待たせ、先生。みんなでプール行ってきたんだ。写真見に。
แถมไม่ดูแอปด้วยเออเจ้าไปไอ้สองเกมที่แล้วแม่งโคตรแอปอะจริงป่ะเกมนี้มันไม่แอปไงมันรู้สึกว่าเราสมจริงกับ
友達から勉強教えてってお願いされたの。ちょっと動かないでね。
ที่ตัวที่ตัวละครพยายามพูดพยายามทำหน้าทางตัวเล็กมันดูสมจริงไงจริงป่ะ
じっとしててね。
ใช่ไหม
先生、今日もよろしくね。また今度貸すね。先生もやってみて。友達からだった。まだまだいけるよ。
อยากเล่นวะ
また今
<laughs> อันนี้อยากเล่นจริงบอกตรง
度。音楽一緒に聴こうね。
Summer Lesson แล้วจะว่าไปอีผู้หญิงผมทองอีกคนหนึ่งเป็นอยู่ไหนอยากได้ผู้หญิงคนหนึ่งด้วย จะมีอะไรอีกป่ะ พี่ว่าคลิปนี้คงคลิปที่พี่ทำมาสามสี่คลิปคงโดนบันไดเนมโคแดกหมดแล้วพี่ว่า
この辺蚊に刺されてない？あーんってしてあげよっか。
มีกินด้วยโอ้โห
今日は結構ハードだったな。
มีออกไปวิ่งด้วยโอ้โห
暑いし。
ไม่มีทางเป็นชีวิตจริงแน่ๆบอกไว้ก่อนชีวิตจริงเลยโอ้โห
ご主人様、何かご注文はありますか？こういう時にカップルがそっと立つのが嬉しいんだよね。
โอ้โห พาไปงานวัดด้วยโอ้โห
誰？
Shut up and take my money เอาตังค์ไปเลย อ่าหมดแล้วใช่ป่ะหมดแล้วเพราะอันนี้มันเป็นเหมือนกับโฆษณาบันไดพี่เชื่อว่าคลิปที่พี่ๆคงโดนบันคงโดนบันไดแนมโคเขาแดกแล้วไม่ต้องห่วงคงโดนแดกไปแล้วไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่าคลิปพวกนี้พี่เชื่อว่าคลิป reaction พวกพี่พี่คงไม่ได้ตังค์จากจากจาก คงไม่ได้ยอดยอดเงินยอดวิวจากจากพวกนี้หรอก โอเคอย่างที่ว่าเมื่อกี้สามเกมเกมแรกคือ Happy Manager ที่จะทำ Happy Manager มันสวยแบบไม่สมจริงอ่ะเข้าใจไหมแบบ ใช่ไหมมันเทียบกับเมื่อเทียบกับ Summer Lesson อ่ะ Summer Lesson ที่มันรู้สึกว่ามันใช่อ่ะเข้าใจป่ะ เนี่ยมันสวยแบบว่าเรารู้สึกว่ามันใช่อ่ะเข้าใจไหมมันสวยแบบไม่ใช่สวยแบบสวยแบบสวยแบบแปลกๆมันสวยแบบพอดีพอดีแล้วมันไม่ได้แอปด้วยเข้าใจไหมว่าคือพวกพวกเนี้ยอารมณ์มันแบบมันพยายามแอปให้มันตัวตัวให้มันตัวละครมันดูน่ารักซึ่งมันเรารู้สึกว่าเหมือนที่พี่เล่าให้ฟังเหมือนพี่พูดให้ฟังอ่ะแล้ว Inception อ่ะ Inception คือแบบว่า พอเราโดนยัดความยัดความรู้สึกว่ามันแอปมันน่ารักนะเข้ามาในหัวรู้สึกว่าไม่น่ารักว่ะเพราะว่าเรารู้สึกไงว่ามันไม่ใช่ความคิดของเรา มันไม่น่ารักอ่ะเข้าใจไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือเข้าใจว่าเขาก็พยายามทำให้มันรู้สึกมันพยายามแอปแอปให้มันดูน่ารักแหละแต่ที่ว่าคือมันเนียนมันรู้สึกว่าเออน่ารักจริงๆว่ะมันเราเรารู้สึกว่าชอบอย่างนี้มากกว่าจริงไหมเพราะงั้น ที่ว่าพี่ Summer Lesson พี่ซื้อแน่นอน แต่ไอเนี่ยคงไม่ซื้อแน่ๆพี่ว่า จะซื้อมาทำไมวะจริงไหมส่วนอี Zombie School Girl ที่ยิ่งหนักเลยบอกตรงว่าไม่รับไม่ได้สุดๆเลยให้ตายแต่ทำไมต้องเป็น shooting ซอมบี้ทำไมต้องซอมบี้อีกแล้ววะไม่เข้าใจมันซอมบี้อีกแล้วเหรอวะไม่เบื่อกันแล้วว่าถามจริงให้ตายเถอะไอ้ค่ายกินนี่มันทำเป็นอย่างเดียวจริงให้ตายนะโอเคอย่างที่ว่า เกม วี อาร์ เยอะเหมือนกัน ติดตามต่อไปว่าจะเป็นเกมอะไรอีกนะครับผมโอเคเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย